ผมบอกท่านผู้ชมก่อนว่า การ์ดยังมาไม่ถึง <laughs> การ์ดยังมาไม่ถึง
สั่งไปแล้ว
แต่ BT08 ของที่ร้านมันไม่มีเลยตอนนี้ ต้องรอของก่อน รอไม่ไหวก็เลยสั่งของเรียบร้อย แล้วก็ รอให้มาส่ง แต่ระหว่างนี้
กำลังเดินทางมา
เรา sample ไปก่อน <laughs> นี่ครับฮึบ
อดทน
สี่จ้า
ห้า
เฮ้ย
ผมก่อนอยู่แล้วสภาพอย่างนี้
ทำไมคุณเก่งทำไมคุณเก่ง คุณเก่ง คุณเก่ง
ไอ้สับของผมแล้วเนาะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
สาม
ครับ
สี่
วันนี้ในศึกนะฮะ ระหว่างวาฮาร่า เจอกับ อัศวิน ผม เปลี่ยนซะหน่อยดีกว่านะ ผมว่า
ผมสักสาม
เอานิดนึง นิดนิดหน่อยหน่อยเอา ใบเดียวน่ารักสองใบน่ารัก มั้งโอเคสองใบ ไม่แย่ไม่แย่
ปกติผมไม่ค่อยได้วาฮาร่าแต่คิดว่ามือผมว่า น่าจะได้อยู่นะ
จริงเหรอ
เดี๋ยวลองดู
คุณฝึกวาฮาร่ามาเยอะ
ผมไม่ได้ฝึกวาฮาร่ามาเยอะผมโดนมาเยอะ
<laughs> โดนมาเยอะ โดนวาฮาร่ามาเยอะ ขึ้นใจ
เอ้ยพวกโมโม่เนี่ยขอร้องมั้งเถอะ
เออเชิญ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 
อ่ะผมเล่นก่อนหาโจทย์สองใบหนึ่ง
ครับผม
สองอู้
อืม
พี่เต็มร้องเลย
นี่เหรอ
เออ จ่ายเต็มห้า
ครับผม
โอ้
โอลุนภาษาไทยไอ้
เอาซีครุนมาก่อน
ได้จ้า
วิไลวันเปิดท็อป
ครับผม
โว
อุ้ย
อุ้ยไปที่เดิมดิ
<laughs> โอเคโอเค
ซีครุนครับกดเทปโม่สามใบ
ครับผม
หนึ่ง สอง สาม
หูดียังอ่ะ
อู้ ทีละใบ
อ่า
บัลลังก์โอดินฮะดิ้งขึ้นมา
คอนตัก ครับผม
นีโม่กับเข้าเด็ก
ครับผม
สเกล
บังคับทำ
มาครับทำสเปรย์หลุม
โดดโอลุนอ่ะฮะ
โป๊ะ
โอเคตอนนี้ก็คือซิกุลเป็น6เลย
หกลูกเต่าแป๊บ
อ่า
ลูกเต่าจะใสๆหน่อยแต่ก็นะดีกว่าไม่มี
ดีกว่าไม่มีพอดูออกอยู่
พอดูออก
โอเคอันนี้เป็นคอนตักอยู่ที่นี่เลยบอกว่า ในช่วงต่อเนื่อง Battle Phase ฝ่ายเรา
อืม
เทพม่วงทุกใบบวก power 1 ว้าว
ใช่ เท่านี้ก่อนละกันเบาๆ
โอแค่นี้ที่คุณก็ตี7แล้วนะแต่ฝ่ายเราไงฝ่ายผมตียัง6อยู่จั่วเข้า
ผ่านแล้ว
turn ผมขอใช้การ์ดน่ารักน่ารักนิดนึงขอใช้การ์ดพูดใจได้5คำ
ผมพูดได้พี่
เฮ้ยขอพูดหลายคำเลยอุ้ย2 3 4 5ผมขอเอาอัศวินอาร์เธอร์ขึ้นมือครับผม
ชื่ออาเธอร์ดูเป็นบอสแต่ไม่ใช่โอลิวันอ่ะ
ไม่มี only one ของผมน่ะ คือสิ่งเดียวที่อยู่ในมิติ ที่เรียกว่า <coughs> ดาบศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นเพราะเขาใจ7เลย
ได้เจ็ด
ขอเรียกอัศวินอาร์เธอร์ลงมาราชาแห่งอัศวินโต๊ะกลมครับผม จุติครับผมจะส่งดาบศักดิ์สิทธิ์2ใบลงในนรกแล้วอัญเชิญตัวของอัศวินโต๊ะกลมออกมาตัวที่ออกมานั้นจะใช้ความสามารถไม่ได้
อืม อืมโอเคพี่
ไม่มีส่วนนะโอเค
ไม่มี
ฮึบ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 
อาเธอร์
ผมขอส่งตะกี้ผมมีดาบอันนี้แล้วผมขอส่งดาบของ คาเรน กับดาบของ อยู่ไหนเอ่ย อ้าวหาย
เอาไม่ใส่มาเหรอ
<laughs> ใส่มา ส่งดาบสองอันนี้ก็ยากเหมือนกันนะ
อยู่มือเปล่าอยู่มือเปล่า
มันไม่อยู่จริงเดี๋ยวนะเดี๋ยว อยู่ดิ อึบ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 นี่
อ๋อหรือมันเป็นดาบ
ดาบศักดิ์สิทธิ์ Excalibur ครับผมลงไปในนรกเองจากนั้นผมทำส่ง2อันสำเร็จผมจะเรียกตัวของอัศวินโต๊ะกลมออกมา1ใบครับผมตัวนี้ตีไม่ได้ใช้เทคไม่ได้เท่านี้นั่นเอง
อืม อืม
ก็คือตัวของ ทาเวน กาเวน
กาเว
โอเคครับสับนอย
เป็นอะไรโลกมนุษย์เหรอถ้ามีเทค
คนนี้มีโล่มนุษย์แล้วก็ใน turn คู่ต่อสู้ power บวก2ก็หมายความว่ามันเป็นโล่มนุษย์ที่ power 6
อืมแล้วถ้าผมพลังหก
เยอะมากเยอะมาก โอเคครับผมผมขอใช้ความสามารถของดาบศักดิ์สิทธิ์ Excalibur ครับผม
ได้ครับ
อัศวินทาเทอร์ก็ต้องมีดาบของเขาเอาดาบขึ้นมาใส่ให้กับตัวของอาเธอร์ครับผม
อยู่ดีขึ้นมาอย่างนี้ได้เหรอ
ใช่เลยนะมันบอกว่าถ้ามันอยู่ในโลกครับสั่งใช้งานเอาใบนี้มาสวมใส่กับอัศวินอาเธอร์ของเรา1ใบใน Avatar Zone แล้วก็ให้ถือว่าใช้ modification magic แล้ว
แต่ว่าทีนี้แปะพกดงพกดาบ
หมายก็ ใช่ผมจะเอาดาบมาแปะเพิ่มไม่ได้ไอ้พวกนี้ดาบของ
อืม
deck นี้สามารถโดดเข้ามาแปะอัศวินโต๊ะกลมได้หมดเลย
จากหลุมได้หมดเลย
ได้หมดเลยครับผมส่วนใหญ่จะธรณีสูบธรณีสูบขึ้นมาแต่ดาบนี้ไม่ธรณีสูบขึ้นมาได้เลย
อ๋อ คือมาได้
ใช่แล้วก็ มันบอกว่าใส่ให้แค่อาเธอร์เท่านั้น
อืม
power ของอาเธอร์เนี่ยบวก 2แล้วก็ถ้าหากว่าอาเธอร์เนี่ยจะออกจาก
บวกสองเป็นเจ็ด
Avatar Zone ของฝ่ายเรา เอาดาบนี้ลงนรกแทน
อันนี้สมมติผมใช้ไอ้อะไรนะเจ้ากล้าเนี่ยส่งไปนรกดาบก็ไปแทนเหรอ
ดาบก็ไปแทนโดนลมโบก็ไปแทน
โห
โดน
พี่นงดูด
พี่นงดูดก็ถือว่าออกจาก Avatar Zone เราไป Magic Zone ฝ่ายตรงข้าม ก็หลุดแทนเหมือนกัน
ไม่ได้ดูดดาบดาบไปหลุมเหมือนเดิมนี่อยู่เหมือนเดิม
ดาบไปนรกใช่
โห
<laughs> แข็งแกร่งแข็งแกร่งโอเค ผมขอเข้าสู่ battle เลยครับผม
ได้ครับ
ใคร battle นี้ซีกุลเป็น6ตอนนี้ถ้า turn หน้าเป็น7เลยน่ากลัวมากเอาผมตีซีกุลแล้วกันประกาศตีใส่ครับทำอะไรไหม
ไม่ทำครับ
เอาผมตีซีกุลครับ
เอ๊ะ
โอเคครับซีกุลต้อยผ่านเลย
ไม่มีอะไรทำ
อันนี้ยังตีไม่ได้เป็นนี้
อ่ะโอเคถือว่ามีบอร์ดนอ่ะมาตัวหนึ่ง
ครับผม
โห พี่จะหาว่าผมโกงไหมนี่
อะไรกันอะไรกัน
ลงตัวไหนดีเนาะลงตัวไหนดีเนาะ แต่เสียดายอ่ะแต่คงต้องทำ อ่ะผมจ่ายเจมห้าจ่ายเป็นสีกุลด้วย
ครับผม
เรียกเฮล่าม
เฮล่า
อ่ะ
เฮ้ย
จุติ
ครับผม
ผมชี้โอรุนผมมาพลังบวกไป
เดี๋ยวนะเฮล่าไม่ได้จุติเฮล่าเป็นสั่งใช้
เอาสั่งใช้เหรอ
ใช่ใช่
เอ้าผมจำผิดเหรอเนี่ย
แต่มันสั่งกดได้อยู่ดีไม่เป็นไร
โอเคผมกดชี้โอรุนให้พลังบวกตามโทรสูบผมจะสูบห้าไป
ได้ 5ใบเลยโอเคหนึ่ง
หนึ่งอุ้ย
โอ้โห
โอ้โหเลือกไม่ถูกเลย
โอ้
มาอาทิตย์ใบก่อน
ครับผม
อันนี้ขึ้นมือ
ครับผม
อันนี้ขึ้นมือ
ครับผม
อามอนลงสนาม
ลงสนาม
แล้วก็การสละชีพบังคับทำเนาะ
บังคับทำใช่
สเปรย์เทพธิดาในหลุมอ่ะ
ไม่สนใจคอร์ส
กลับมาแล้วครับ กลับมาแล้วจ้า โอเค
ครับผม
อันนี้พลังบวก 5 8ซึ่งอยู่ใน
เป็น 8
battle ผมบวก1จะเป็น 9
เป็น 9
โอ้พลังเท่าไหร่นะขออีกทีดิ7หรอ7 หรอ7เท่าอาร์มอน
7 อ่ะเริ่มผม7
อ่ะงั้นอันนี้มีโลกมนุษย์ทีหนึ่ง
ใช่แล้ว
บีมทีหนึ่ง
เฮ้ย
ทำอะไรเปล่าทำอะไรเปล่า
วีไม่มีอะไรอ่ะดาบครับผมเอ็กคาลิเบอร์หลุดแทน
โอเค อ่ะกดสูบหน่อยแล้วกัน
ครับผม เดี๋ยวไม่ใหญ่เหรอ
1 2 3อันนี้พอเขาซักซ้ำมันก็ขึ้นมาไม่ได้เนาะ
ขึ้นไม่ได้เพราะว่าในคนคนหนึ่งมี construct ได้แค่ชื่อเดียว
โอเคก็มีแค่
หนึ่งอันหนึ่งอันได้อันเดียว
โอเคงั้นมีแค่นีโม่เนาะก็ค่อย
ใช่
ส่วนที่เหลือก็ตกลง
construct มันมีได้3อันแต่ว่าซ้ำชื่อไม่ได้
อุ้ย อุ้ยอุ้ย sorry ครับ ตื่นเต้น
แต่ว่าในเกมนี้มันมี construct ของ สีแดงชื่อนะงอกกเหรอ
งอก
งอกกมันบอกว่าเป็นเรือรบมันบอกว่าซ้ำชื่อได้
อ่ะสี่คูณบวก1
ครับผม
อ่ะเข้า battle เลยดีกว่า
เข้าไปเทิร์นอันนี้ก็จะบวก1 1 1เลยตอนนี้มันบวก5อยู่เป็น8เป็น 9ว้าว
ใช่ เป็น 9อันนี้มีร่วมมุดอ่ะตีมันก่อนเลย7ตีฮะ
เฮ้ย ผมแค้นมาก
ทำอะไรเปล่าทำอะไรเปล่า
ผมขอประกาศใช้มอนตี้ทำอะไรไหม
ไม่ทำครับ
โอเคเป็น0ตีใครดี อ๋อเอา0ไหม0ถูกแล้ว0
แต่มันตีตัวไหนก็ตายอ่ะตีมันต่อไปแล้วกัน
โอเคครับตีไป
อามอนตายอามอนตกนรกกับเขาเล็กเนาะ
กลับใต้กล่อง
ใส่กล่องโอเค
ครับผม
อันนี้อยู่ที่7 7 9 2 3เอาอาเธอร์ไม่ลงอ่ะแม่งมีโลกมนุษย์อ่ะ9ตีอาเธอร์
เอฟเฟกต์ครับผมโลกมนุษย์ เข้ามาตีตรงนี้แทน
โอเค
ฮึบ
อ่ะมันตีได้หรือเปล่ามันตีเลยอ่ะตี
อาเธอร์ 7 อาเธอร์5
ลืม
โอ้ย
ไปนึกว่ามัน7ตลอดแล้วอ่ะผ่านแล้ว
โอ้ ย ได้ครับเขาเธอจัว หน่อยแน่แค้นมากแค้นมาก
เพื่อนผมมาฟ้องไงว่าคุณทำเพื่อนผมไปเยอะ
จริงเหรอ
เอเจนต์สมูทเขาบอกว่าคุณเอาเวลาพงวาฮาร่ามาตีเขา
ผมขอลุ้นก่อนแล้วกันนะ ผมคิดว่าผมอาจจะได้จวนหนึ่งแล้วกันผมขอจ่ายด้วยครูภาษาไทยครับผมลงตัวของแลนสล็อตจุติครับผมบอกว่าสอดแนม2ใบเอาตัวของอัศวินโตโก
อ่ะไหนอ่ะ ไหนสวิน
อัศวินโตกลม1ใบลงในสนามครับ <laughs> สับเด็ก
แห้งสิอย่างนี้
แย่แล้ว โอเค ทำไงดี ผมไม่น่าเลยผม <laughs> เก็บเลย
เหงาจังเลย
เข้าสู่ battle ดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวนะก่อนเข้า battle ผมมี mod การ์ดใส่ได้นี่ว่า ผมกด mod การ์ดนิดนึงแล้วกันนะผมขอใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์ อารอนไดครับผม
อืม
ทะเลซุปหนึ่งใบกลับมาใส่ได้ครับผมปึ๊บ
วันนี้ทำอะไรได้
มันบอกว่าอวตารที่สวมใส่อัศวินโต๊ะกลมที่สวมใส่อันนี้อยู่เนี่ยจะ power +1แล้วก็เวลาโจมตีเข้าไปเนี่ยโล่มนุษย์ทำงานไม่ได้
อืม
โอเคเข้าสู่ battle ครับ
โอเคครับ
แลนสล็อตตีใส่ครับผมทำอะไรไหม
ไม่ทำครับ
ไม่ทำผมตีใส่เฮล่า
โอเคผมไม่ทำอะไร
โอเคครับเฮล่าต้อย
นี่
ผ่าน turn ครับ
ตราบใดที่ซีกุลมันยังอยู่นะผมยอมได้หมดแหละ อ่ะโจหนึ่ง
แย่แล้ว
เป็นสามใบ อืม
ผมคงจะหวังเยอะไปหน่อย
คิดไม่ออกทำอะไรดี
หวังว่า
อ่ะประตูฮาร่าครับ
อุ้ยมีคู่ซีกุลได้
อ่ะกดประตูก่อนแล้วกันโม่สองใบ
ครับผม อะไร 12
สูบสองใบอุ๊ย อ่ะเลือกทำอันนี้ก่อนแล้วกัน
มาทำประตูให้เสร็จก่อน
ป่ะหรือว่าไงประตูเสร็จก่อนเนาะโอเค
ใช่ใช่ใช่
อ่ะประตูเอาแต่ถ้าอนาคตเราโม่โดนสเปรย์หลุมมันก็ดีนะก็ขึ้นมือก่อนแล้ว
เอาซีกุล
อย่าโลภเยอะ
ครับผม
อ่ะขึ้นมือ
แล้วก็บีฟอร์ส
อ่ะ บีฟอร์สนี่ขึ้นมือเพราะโดนโม่
ครับผม
พลังบวกหนึ่งก็ยังไม่ได้กด
ยายาตะกี้ประตูใช่
ยังโอเค อ่ะงั้นกดประตูต่อ
เฮ้ย
เอ้ยกดซีกุลต่อขอโทษนะครับทุกคน
ลินพันละอึ๊บ
ปึ๊บ
อึ๊บ
ปึ๊บอุ๊ย
<laughs> คุณเก่งเกิน
อ่ะ เกิดเทคสามใบเลยบีฟอร์ขึ้นมือ
ครับผม
แว่นลงสนาม
อ่าฮะ
มีโมเข้าเด็ก
ครับผม
อันนี้พลังบวกไปแล้ว เป็นสอง
คุณเก่งเกิน
โอ้โห ช่างมีความสุข
คือพอมันมีที่08มาเนี่ยการ์ดที่ธรณีสูบมีเรื่องอ่ะมันเพิ่มมาอีก3ชื่อ
เยอะ อืม
ก็เลยโดนแล้ว3ชื่อที่ผมใส่แบบ4 4 2เงี้ย
เรียกได้ว่าแข็งแกร่ง
10 ใบเลยนะที่มีเรื่องมากขึ้นเนี่ย
โอเคพลังบวกหนึ่งพลังเป็นห้าเนาะ
ใช่ครับ
โอเคเข้า battle เลยดีกว่า โอเคผมเอาซีกุลตีซึ่งพลังมันจะเป็นห้าหกเจ็ดอันนี้บวกหนึ่งแปดแปดตี
8 โอ้โหไม่ทำอะไรครับใช่
โอเคครับ อ่ะไอแว่นตีสิ
โอ้ย
หนึ่งที
โอ้ยไม่นะแดงเดือด
อ่ะโอรุนอีกหนึ่งที
โอ้ยไม่นะเจี๊ยบ
โอเคผมผ่านแล้ว
เข้าเธอจั่ว2ครับผม โอเค ไม่นะแดงเดือดไม่นะเจี๊ยบ โอเค ผมขอขายครับผมออกมาแล้วขายตัวของ ทิสตันนะครับลงตัวของอาเธอร์ลงมาอาเธอร์จุติครับผม
ได้
ส่งดาบอีก2เล่ม หมดเด็กไหมนะ
อ้าวถ้าหมดเด็กนี้จะเกิดอะไรขึ้น
ก็จ่ายคอร์สไม่สำเร็จ <laughs> เพราะว่าบอกว่าต้องจ่าย2เล่มใช่ไหม
อืม
ผมทำถ้าทำไม่ได้ก็อัญเชิญไม่ได้นั่นเอง
ถ้าสมมติว่าผมเปิดมาแล้วผมเจอว่าเด็กเราเหลือใบเดียวเนี่ย
อ่ะ
เราเลือกที่จะไม่ส่งเลยได้ไหมแล้วก็แบบเปลี่ยนใจอ่ะ
ไม่ได้ก็ต้องส่งไปแต่คอร์สไม่สำเร็จก็อัญเชิญไม่ได้
อ่า
อันนี้คอร์สผมสำเร็จผมก็เลยได้จุติออกมาหนึ่งตัวครับ
โอเคครับ
ไม่จุติพูดผิด อัญเชิญเฉยๆอัญเชิญลงมาทำเทคไม่ได้ซะด้วยเธอนี้ตีก็ไม่ได้อันนี้
อืม
กาเว่นครับผม ทำอะไรไหม
ไม่ทำครับ
ผมลงโต๊ะเลย
อ้าว ที่ผมดองไว้
วิธีที่ผมจะเอา ซีคุณออกรอบนี้เหรอ ผมต้องหาพลธนูผม
พลธนู
ต้องหาพลธนูผม จั่วซีใบฮึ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 บ
เฮ้ยทำไมมือมันหน้าตาคล้ายๆเดิม
โอ๊ยตายแล้ว
โอ้ผมไม่ดีเท่าไหร่อ่ะ
พลธนูผมทำไม่ได้วะ โอเค ผมขอ ใช้ Excalibur ของผมนะครับเอฟเฟกต์ครับผมกลับมาใส่ให้กับอาร์เธอร์ได้เลยครับ
กลับมาเป็น7อีกแล้ว
กลับมาโอเค โอเคผมขอเข้าสู่ battle เลย
ได้ครับ
อาร์เธอร์ครับประกาศโจมตีทำอะไรไหม
ไม่ทำครับ
ไม่ทำอาร์เธอร์ผมตีใส่บ้านแล้วกันใส่บัลลังก์
ตีบ้าน ได้ครับ
เอาบัลลังก์ออกซะหน่อย
ฟังเอะ
นี่ครับผ่าน turn ตอนนี้ตีไม่ได้เหมือนเดิม
โอเคเข้า turn จั่วหนึ่ง ไหนดูซิมีโลกมนุษย์อีกแล้วตีมันได้ตัวเดียว ขึ้นมือใช้หน่อยแล้วกันการสละชีพของเทพธิดา
<laughs> อีกแล้ว
อ่ะผมจะทำลายโอรุนของทิ้ง
ใช่รู้สึกว่าทำลายเป็นคอร์สก่อนนะทำลายอวาร่าของเราเป็นคอร์สทำลายวาต้าฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบทำลายเป็นคอร์ส
โอเคแสดงว่าผมต้อง ได้
โอเคจะทำลายหนึ่งใบ
ใช่
ผมใช้ชายจากอนาคตครับ
แห้งดิ
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเคลียร์ช่องเฉยๆแหละอยากมีช่องว่าง
ครับผม <laughs> อยากมีช่องว่าง
คิดไม่ออกบอกสูบอ่ะโคตรท้าทะลุสูบ3ใบ
ครับผม
1 2 3อ่ะยังได้ใบหนึ่งนี่ขึ้นมือที่ลงหลุม
เดี๋ยว
พลังเป็น 1
อ๋อถูกเฉยๆใช่ใช่ใช่เป็นแปดแล้ว
8
อ่าฮะอ่าฮะ
เอายังไงดีทีนี้ พลังมันมีดาบอ่ะมันตายแทนได้อ่ะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
มัดใจไหมมัดใจไหม อันนี้ยังไม่ได้กด
ยังเลย
อ่ะผมกดหน่อยละกัน
ครับผม
สูบ2ใบ 1 2เก็บ1ใบขึ้นมือ
ไว้ด้วย
ไม่ต้องคิดอะไรมากเพราะเอาซีกุลแหละ
อ่าสี่คุณขึ้นมือเสียงเรียก
อ่ะ เสียเรียกขึ้นมืออันนี้ตกหลุม
อือฮึอือฮึ
มีซิกรุนแล้ว อ่ะผมเปลี่ยนบ้านแล้วกัน
หืม
เปลี่ยนแลนด์
อือหือ
เป็นบีฟอร์ด
ครับผม
โอเค ผมจ่ายเจม5
5 gem
เรียกซีกุลอีกตัว
ซีกุลได้ครับ
โอเค กดเทคครับธรณีสูบ
จ้า
3 ใบ หนึ่งขอโดนสักตัวที่มันจะโดดได้โป๊ะ
โอ้โห
อ่ะเสียงเรียกขึ้นมือ
ครับผม
สองเดียวเขาเด็ก
ครับผม
อ่ะซีกุลพลังบวกหนึ่ง
พลังบวกหนึ่งไปเลยอ่ะฮะ
หนึ่งไปเลย อ่ะแล้วก็ชี้แจกสามัคคีให้เทพม่วงได้
บีฟอร์สเอฟเฟกบอกว่าแจกสามัคคีให้ใครก็ได้นะครับถ้าจำไม่
เอาให้ใครเลยเหรอขอดู
ให้ อวตารหนึ่งใบโซนของเราตัวไหนก็ได้ได้สามัคคี
โอเค สามัคคีก็คือเวลาคนอื่นตีเนี่ยเอาตัวเองนอนแล้วบวกพลังด้วยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะงั้นผมให้ไอ้นี่ได้สามัคคี
อ่าซีกุลคนนั้นได้สามัคคี
โอเค
ได้เลย
เข้า battle ดีกว่า
จ้า
อ่ะซีกุล เป็นโลกมนุษย์นี่หว่า
คิดดีๆ <laughs> เอา เอายังไง
ต้องแว่น
อ่า
อ่ะ
แว่น
แว่นตีอาเธอร์
เดี๋ยวมันจะเป็นอย่างนี้ประกาศตี
อ่ะ ประกาศตี
อ่ะณช่วงประกาศตีอยากจะทำเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มไหม
อ่ะผมจะสามัคคี
สามัคคีโดยคนไหน
อันนี้
คนนี้โอเคก็จะเป็นพลังของซีกุล6
โป๊ะ หก
ไปบวกกับนายแว่นเป็น10 ประกาศมาว่าตี10ผมไม่ทำอะไร
อ่ะเป็น10 โอเค
เลือกเป้าตีตีใคร
พ่อหนุ่ม
ตีอาเธอร์อาเธอร์ตอนนี้พลังของผมเป็น7ผมขอใช้ความสามารถของโลกมนุษย์บิดนอนตีให้เป้ามาตีนี่แทน
โอเค
โอเคผมไม่ทำอะไร
ผมก็ไม่ทำอะไร
โอเคอันนี้ตาย
โอเค อันนี้8อ่ะสกิดมาใส่สิ
โอเค
ตีมา
ผมไม่ทำอะไรเอฟเฟกต์ดาบครับผมหลุดแทน
โอเค
ฮ่า
เลยไม่ลดเลยผมจบเทิร์นแล้ว
ฮ่า <laughs> ก็ turn จั่วครับผม ถ้าผมมีธรณีสูบบ้างผมก็คงจะได้สินะเฮ้ยผมมีธรณีสูบนี่ เด็กผมมีธรณีสูบ
เออ
<laughs> ผมมีวิธีธรณีสูบอยู่ แต่ตอนนี้ผมขอพูดใจได้5คำก่อน
พูดได้จ้า
โอเคพูดใจได้5คำ โอ้ ผมขอเก็บ เอาการ์ดไว้ใน deck แล้วกันนะอันนี้สักหน่อยแล้วกัน เอาอาร์เธอร์ขึ้นมือครับผมไปเด็ก
ได้
โอเคครับผมขอจ่ายด้วยอาร์เธอร์เลยแล้วก็จ่ายด้วยตัวของเบดิเวียครับลงตัวของเบดิเวีย เอฟเฟกครับผมนำ magic card ศักดิ์สิทธิ์จาก deck 1ใบลงในนรกครับจากนั้นสับ deck และสามารถนำตัวของอัศวินโต๊ะกลม จากในนรกเอาไว้ top deck ได้
อืมโอเคครับ
ยังเหลือดาบไหมเนี่ยต้องเหลือนะโอเคเหลืออยู่ครับผม
เราหมดดาบอะไรก็หมดกอกแล้วนี่
<laughs> โอเค จากนั้นเอาในนรกหนึ่งใบไว้ top deck ได้
โอเคครับ
เอาลานสล็อตไว้ top deck หน่อยละกันนะโอเคตอนนี้บวกหนึ่งจะจบ
ได้
turn ครับผม
โอเคครับ
แต่พูดถึงเอาแลนสล็อตไว้ top deck เดี๋ยวผมก็ต้องสูบเพราะผมต้องการสูบนี่หว่า
อ้าวอ้าว
เอาไม่เป็นไร จังหวะนี้ผมต้องการสูบสักครั้งหนึ่งอะไม่งั้นแย่แน่ turn หน้าเป็น6ใช่ไหม อ่ะนี่ครับผมใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์คาเรน
อืม
ธรณีสูบครับผม เพื่อมาสวมใส่ให้กับตัวของอัศวินหนึ่งคนใส่ให้กับอาเธอร์ครับ
โอเค ได้
โอเค ดาบคาเรนบอกว่าเมื่ออัศวินโต๊ะกลมตัวนี้โจมตีทำลายวาต้าสำเร็จเนี่ยจะเลือก magic card ฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบทำลายทิ้งนั่นเองทีนี้ตะกี้นี้ผมธรณีสูบเพื่อเอาดาบขึ้นมาตัวของบีฟอสเนี่ย
โอ้ ชิบหายละ
ก็จะทำงานผมขอแจกให้กับตัวของเบดิเวีย
เมดิเวีย
เบดิเวียมีสามัคคีด้วยนั่นเองนะครับผม
โอเค
เข้าสู่ battle เลย
ได้ครับ
อาเธอร์ประกาศตีครับผมจากนั้นเบดิเวียสามัคคีครับผม
โอเคผมไม่ทำอะไรฮะ
โอเคพลังของมัน8โอเคผมก็ไปตี แรกกันเอาซีกุลตัวนี้
อ่ะโอเคได้
โอเคครับไม่ทำไรโอเค
ผมไม่ทำอะไร อย่างน้อยตัวใหญ่ผมยังอยู่ ผมยังมีความสุขได้
เอฟของคาเรนครับผมทำลาย magic card หนึ่งใบฝ่ายตรงข้าม
เอะ
อ่านเชิญ
ผมเชื่อว่าผมสามารถสูบขึ้นมาใหม่ได้
เฮ้ย
เขาเทิร์นโจหนึ่ง
ครับผม ผมเอาใครดีวะเนี่ย
อ่ะ ซีกุลครับกดเทค
ครับผม
สามใบหนึ่ง สอง สาม อ่ะแว่นขึ้นมา อันนี้ตกหลุมนีโมเขาเด็ก
ครับผม
พลังบวกหนึ่ง
อันนี้
บวกสี่แล้วโอ้ยเก้าแล้ว
เป็น 9 เดี๋ยวผมก็หาวิธีเอาออกได้ไม่เป็นไร
จะสองหลักแล้วนะ
เอ้ยเดี๋ยวผมก็ออกได้ เดี๋ยวนะสักครู่นะมือเหลือเท่าไหร่อ่ะ
มือเหลือห้า
โอ้เยอะมากเลยอ่ะ
พี่ก็รู้ว่าไปไหนเป็นอะไรถ้าพี่ยังจำได้ลืมยัง
ผมว่าในแว่นเยอะไปเอาผมอุบัติเหตุในแว่นแล้วกันเราจะขึ้นมา
เอะได้ครับ
อ่ะโอเค
เอ้าใช้เรียกแล้วเธอนี้ไม่มีทำอะไรแล้วสิ ประตูฮาร่า
<laughs>
อ่ะกดเทคหน่อยสูบสองใบ
ครับผม
หนึ่ง สอง เก็บ ซีกรุนขึ้นมือ บีฟอร์ขึ้นมือ โอรุนขึ้นมือ
ต้องไง ของฟรีมันเยอะเกิน
ของดีนี่คน
เดี๋ยวผมจั่วสามผมแก้ซีกุลได้แล้ว ขอแค่ผมจั่วสามเนี้ยผมโอเคเลย
คือผมลกมืออะแต่ผมคงต้องทำ
ผม comeback แล้วเนี่ย
ผมจ่ายเจ็ด
7เลยเหรอ
เอาอามอน มันไม่ให้ค้างมือ
<laughs> โอ้ย
อ่ะผมเข้า battle แล้วฮะ
อ่ะฮะ
อันนี้พลังห้าเนาะ
5
ห้าโอเคงั้น อามอนไปก่อนเลยลูก
โอเคได้
ตีอาเธอร์
ครับผม
ซีกุลตีพลัง 9อ่ะพี่แว่นตี
โอ้ย โอ้ย ไม่นะมะนาว
มะนาวผมจบเลยแล้วครับ
เข้าเธอจั่ว3ครับผม แล้วก็จั่ว1จากมะนาว
ได้เลย
ขอความเจริญหน่อยครับ
ได้ครับ
จั่ว2เดี๋ยวผมตายทำไงดีนะ
มีโลกมนุษย์เปล่า ครูภาษาไทยเงี้ยเอามากัน
คือ คอร์สไม่พอเลยนะคอร์สไม่พอ เอางี้แล้วกันนะ อ่ะผมขาย อุบัติเหตุอย่างนี้แล้วกันอ่ะลงกาเว่น
โอเคครับ
โอเคครับกาเว่น ตีไม่ตายเลยผ่านแล้วกัน
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะเข้าเทิร์นจั่วให้เป็น3ไหลเหลือ2ต้องตี3ที ต้องมีสักตัวมาตีด้วยถึงจะโอเค
เฮ้ย
คิดไม่ออกบอกสูบไปก่อนอ่ะกดเทคสูบ3
อ่ะ
1 2อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย บังคับทำทุกตัวแต่เอาตัวไหนกันก็ได้
อ่ะผมใช้สละชีพก่อน
อันนี้กลายเป็น10แล้ว
เป็น 5
โอ้โห
ส่วนที่เหลือทำไม่ได้แล้วนะพอฟิลมันเต็ม
ใช่สนามเต็มก็ทำไม่ได้แล้ว
ทำอะไรไหมฮะตอนเราขึ้นมา
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีหรอ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีเงินไปซื้อเลยดีกว่า
ครับผม
อ่ะอามอนตีฮะ
มันเลือกอามอน
ตัว
มันเลือกอามอน
อามอนตายผมไม่ทำอะไร
โลก คืออยากวันนี้
เอ้าผมเอาไปตีทำไมผมเอาตัวตายได้ไปตีสิ
อ่าฮะ
เอาซีกุลพลัง10 ตี
โอ้ย
อ่ะแว่นตี
โอ้ย ไม่นะอูด
ไม่นะอูดเหรอ ขอดูหลุมได้ไหม
อะไรกัน ฮึบหินเจร
ก็คงมีแต่ความเจริญ
ิญ มีภาษาไทยล้มโต๊ะ
มัน ตัวมันไม่น่าใหญ่มากอ่ะตีไปแล้วกัน
โอ้ย
มีโอเคครับผมผ่านแล้ว
เข้าเทิร์นจั่วให้เป็น3ผมขอเก็บไม่นะอูดนะครับไม่นะอูดความเจริญ มีมี่จังครับผม
โอเค
1 2 3 4 5 ท้อ
อ๋อ
ท้อแท้ ผมเอากาเว่นขึ้นมือ
ได้ครับ
โอเคครับ เตียงตาเด็ก อ่ะร้อนมากก็เปิดหน้าต่างสิวะ
โอ้ยพี่ผมสาปั้นมา ผมไม่ทำอะไร
โอเค
โอ้โห
อ่ะผมก็ขายอยากให้มีครั้งที่สองขายความเจริญครับผมแล้วก็ขายหมอมาแล้วครับลงเขาไว้หนึ่งตัว
นี่พี่ไข่ เมจิกหมดมือเลยเหรอ
ไอตัวนี้มันยืนหกคือคู่ต่อสู้ไงอ่ะไม่พอไม่พออ่ะผมขอธรณีสูบดาบหน่อยดีกว่านะ
อ่า
ผมขอใช้ความสามารถของดาบศักดิ์สิทธิ์ อะไรไดอารมณ์ไดครับผมธรณีสูบหนึ่งครับผมเพื่อเอามาสวมใส่ให้กับอสูรโต๊ะกลมหนึ่งคน
อืม โอเค
กาเวน power บวกหนึ่งแล้วก็ตอนตีโล่มนุษย์ไม่ได้นั่นเอง
อืม
โอเคประกาศโจมตีใส่ครับตอนนี้
ได้ครับ
power 5 5ตีใส่นายแว่น
ไม่ทำอะไรครับ เอ๊ะ
ผ่าน turn ครับ เฮ้ย
อ่า
กาเว่นยืนเจ็ด
เข้า turn โจหนึ่ง
เออ กาเว่นยืนเจ็ดเยอะกว่าซีกุลต่อให้กดธรณีสูบ
ผมเลยอยากให้พี่ดูมือผมเหลือเกิน
อ่า
อ่ะผม
อันนี้ comeback ผมเปล่านะ
จ่ายห้า
อ่าฮะ
ผมเรียกซีกรุน
ซีกุลมันก็หกแค่หกเองกดมาน่ะ
ได้พี่ เดี๋ยวกดให้ใจเย็น
<laughs>
ๆอ่ะกดเลยละกันพี่ชายอยากหนึ่งสอง
ครับผม
สาม
สับปี
อ่ะอันนี้ลงหลุม
อันนี้ซีกุลบวกหนึ่ง
มา ส่ง
โอ้ย
เด็กมันน้อยแล้วพี่ส่งอาร์มอนให้ผมหน่อยได้ไหม อ่ะผมแจกสามัคคีให้ตัวนี้
ครับผม เฮ้ยผมยังไม่ตายเปล่าถ้าอย่างเงี้ยอุ้ย
ก็ถ้าโดนอาร์มอน
เฮ้ยไม่ยาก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 
ก็ได้อยู่ เมื่อกี้น่าจะกดธรณีสองใบก่อนค่อยเปลี่ยน
เออจริง
หรืออุ๊ย เมื่อกี้พูดอะไรนะอุ้ย
<laughs> โคตร โคตรแย่เลย
อ่ะอาร์มอนขึ้น
โกงเกิน
สเปรย์หลุมสเกล อ่ะนี่บุญปืน
คุณก็โกงเกิน
อันนี้กับเด็ก อ่ะแจกโลมันเอ๊ะแจกสามัคคี
สามัคคีสองคนนี้มีสามัคคี
สามัคคีพี่พลังขนาดเจ็ดเนาะ
เจ็ดครับ
อ่ะเข้า battle เลยดีกว่า
ครับผม
อ่ะอาร์มอนไปตีมันดิ
อามอนตีไม่ทำอะไร
อ่ะตายคู่
เอาตายคู่ด้วยโอ้โห
กับตายเด็ก อ่ะซีกุลตีหน่อย
ครับตายแล้วครับ
ขอบคุณครับ
แย่มาก
อีกตัวหนึ่งก็สี่กุล
ครั้งหน้าผมจะจับคุณจับเป็นเอเจนต์สมิธอีกรอบนึง
มันจะไม่มีแล้วเอเจนสมูท เขาไม่มาบ่อยๆหรอกพี่
โอเคครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ